ปวดมากปวดจนไม่อยากจะก้าวขาคือไม่อยากจะไม่อยากจะเดิน ไม่อยากจะยืนแล้วคือไม่อยากจะทรุดลงไปนั่งเฉยๆเลยค่ะมันโอเคขึ้นคือเช้าขึ้นรู้สึกว่ามันไม่ตึงมันผ่อนคลายลงจากที่เคยเป็นขาที่เคยชามันก็ไม่ชาแล้วก็คือที่ว่าเวลาเราเดินก้าวเนี่ยมันจะปวดแป๊บขึ้นสันหลังมันก็ไม่เป็น
หลังจากที่หนูกินเป็นผงแล้วหนูดีขึ้นแต่หนูกลัวเป็นอีกเลยกลับมากินเป็นเม็ดแค่วันละหนึ่งเม็ดเพราะว่าหนูทำงานแบบเดิมอยู่แล้วก็อายุหนูยังน้อยคงกะเหรี่ยงกลัวมากถ้าร่างกายต้องป่วยเพราะเวลาเราไปหาหมอแล้วใช้เงินเยอะเพราะว่าถ้าไปกินยาแก้ปวดแล้วมันไม่หายมันก็เปลืองเงินอยู่ดีค่ะ
ปวดหลังปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
กล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
ดีบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้วมันช่วยได้เยอะเลยค่ะช่วยให้อาการดีขึ้นเพียงแค่สองสัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้ว
คือทานไปได้สักสองวันสามวันนะการที่เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ยอาการก๊อบแก๊บมัน
มันหายไป
มันหายไปมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะขับรถได้นานขึ้น
ขับรถได้นาน
ปวดข้อปวดเข่าเสียงดังกรอบแกรบดีบูนช่วยคุณได้
ดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูลตอบโจทย์ทุกปัญหากระดูกและข้ออย่ารอโทรเลยโทรเลย
ปวดเข่ามากเลยค่ะคือเดินเช้ามานี่จะตึงจะแบบปวดจนบางครั้งก้าวขาไม่ออกเหมือนคนต้องเดินงอแล้วก็มันก็ขึ้นหลังด้วยแล้วก็ชาปลายเท้าด้วย
ปวดมานานหรือยังคะ
เป็นมาสองปีแล้วค่ะสองปีสามปีแล้วค่ะหมอบอกว่าข้อเข่ามันเสื่อมก็ทานยาปวดหัวเข่าตัวอื่นตัวเยอะๆลองมาหลายยี่ห้อค่ะมันได้แต่แง่บรรเทาคือมันไม่ได้หายหรืออะไรไปเจอนี้เข้ายาตัวนี้เข้าป้าก็เลยโทรไปถามแล้วก็สั่งมาเลยว่าลองทานดูแล้วป้าหยุดยาทุกตัวที่ป้าเคยทาน
อาการปวดเวลาคุณป้าปวดเนี่ยมันมันทรมานยังไงคะมันปวด
ปวดมากปวดจนไม่อยากจะก้าวขาคือไม่อยากจะไม่อยากจะเดินไม่อยากจะยืนแล้วคือไม่อยากจะทรุดลงไปนั่งเฉยๆเลยค่ะถามว่าท้อไหมท้อแต่ก็ต้องสู้เพราะยังต้องเลี้ยงลูกชายตัวเล็กอยู่
คุณป้าทานยังไง
ทานมาได้สี่วันแล้วค่ะวันแรกก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นคือเช้าขึ้นรู้สึกว่ามันไม่ตึงมันผ่อนคลายลงจากที่เคยเป็นขาที่เคยชามันก็ไม่ชาแล้วก็คือที่ว่าเวลาเราเดินก้าวเนี่ยมันจะปวดแป๊บขึ้นสันหลังมันก็ไม่เป็นป้ารู้สึกว่าดีมากเลยค่ะทานสี่วันนี้ผลลัพธ์ออกมาอาการที่มันชาอาการที่มันปวดที่เสียวสันหลังมันก็ทุเลาลงอะค่ะป้าจะทานไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณดีบูนด้วยนะคะที่ช่วยให้ป้าดีขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์จริงๆค่ะเธอผู้นี้นะคะเป็นชาว
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงนะคะวันนี้เราอยู่กับน้องซันค่ะอยากให้น้องซันแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อซันค่ะมาจากจังหวัดตากค่ะอำเภอแม่สอดค่ะ
น้องซันเข้ามาอยู่ในเมืองไทยนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
เข้ามาที่นี่มาทำงานอะไรคะ
ทำงาน ล้างอาหารบ้านแล้วก็แม่บ้านค่ะทำความสะอาดบ้านค่ะ
ตอนนี้ซันอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
ปัญหาของซันที่เกิดในเรื่องของการปวดข้อกระดูกนี่คือเป็นยังไงคะอาการ
มีปวดข้อปวดแขนบ้านแล้วก็ปวดหลังบ้านค่ะเป็นคนคนที่เครียดหรือเป็นไมเกรนอย่างนี้ค่ะจะชอบปวดแถวไหล่อย่างนี้ค่ะ
แล้วเวลาที่อาการมันปวดมากๆเนี่ยอาการที่ที่ซันเป็นแล้วมันทรมานคือยังไงคะที่
คือปวดปวดคอมากที่สุดแล้วก็ปวดเอวค่ะ
อืมปวดตรงเอวแล้วเวลาปวดเอวเนี่ยเราเดินถนัดไหม
ไม่ถนัดค่ะไม่ถนัด
แล้วน้องซันรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ดูจาก Facebook ค่ะแล้วก็เลยสั่งโทรมาค่ะ
อ๋อโทรเข้ามาสั่งซื้อจาก Facebook นะคะหลังจากรับสินค้าไปแล้วเริ่มลองทานอ่าน้องทานซานตัวไหนก่อนคะ
ตัวนี้ก็ค่ะเป็นผลก่อนค่ะ
อ่าอาการเดิมที่เป็นคือเป็นยังไงคะ
เป็นปวดคอแล้วก็ขยับตัวไม่ค่อยได้ค่ะแบบนี้นะคะแบบลำบากมากค่ะ
หลังจากทานไปแล้วห้าวันนะคะอาการเราดีขึ้นยังไง
ดีขึ้นขยายตัวได้สบายสบายเลยค่ะ
พอกินห้าอ่าห้าซองดีขึ้นซันก็เปลี่ยนมากินแบบแคปซูลนะคะ
เป็นเม็ดหลังจากที่หนูกินเป็นผงแล้วหนูดีขึ้นแต่หนูกลัวเป็นอีกเลยกลับมากินเป็นเม็ดแค่วันละหนึ่งเม็ดเพราะว่าหนูทำงานแบบเดิมอยู่แล้วก็อายุหนูยังน้อยคงกะเหรี่ยงกลัวมากถ้าร่างกายต้องป่วยเพราะเวลาเราไปหาหมอแล้วใช้เงินเยอะเพราะว่าถ้าไปกินยาแก้ปวดแล้วมันไม่หายมันก็เปลืองเงินอยู่ดีค่ะ
ในฐานะที่เรานะคะพี่ก็ต้องขออนุญาตใช้คำว่าเป็นชาวต่างด้าวนะคะทีนี้ค่าแรงกับการที่ต้องซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองเนี่ยซันมีความรู้สึกว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะสุขภาพมาก่อนค่ะถ้าอยากสุขภาพดีต้องเป็นดีบนค่ะ <laughs> ผลิตภัณฑ์ดีบนดีจริงๆค่ะน้องซันชอบมากค่ะ
ต้องบอกได้เลย
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบแปด
ก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพซาปัวส่งของ
อ๋อแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อน
ค่ะ
อุบัติเหตุอะไรครับ
อุบัติเหตุรถชนกัน
รถชน
อ่ารถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
สะโพกตรงนี้เหรอครับ
อ่า
มัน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 แตกเลยใช่ไหมครับ
แตก
แล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่า
ก็เขาใส่ก็บวกใส่ไฟเบอร์
การเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่
กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้ว
คุณแม่ก่อนที่จะตัดตัดสินใจทานดีบูนเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวด
ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขา
แต่มามากินยาเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็ขับออกเป็นปลายเท้าก็ดีขึ้น
ครับทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดสินใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูนตัวนี้ครับ
เขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้ว
มีมีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้นนะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดูนะครับก็เลยลองทานไปหนึ่งกล่อง
ลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
แล้ว
ไปขาไปเท้า
นะครับแล้วเวลาลุกเวลาจะเดินแล้วรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม
เบาขึ้น
มันเบาขึ้น
มันไม่ขัด
มันไม่ขัด
อ่ะ
อันนี้แค่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
นะครับ กล่องเดียว อาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
อ่า
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อนิสากร
ชื่อนิสากรมีอาการยังไงคะถึงมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยค่ะ
พอดีวันนั้นเริ่มแรก
ค่ะ
ก็ยกกระถางกระถางต้นไม้เข้ามาในบ้านรู้สึกว่ามันปวดหลังปวดหลังอย่างมากเลยก็ก่อนหน้านี้ออกกำลังกายมาบ้างสองสองวันนะคะสองวันติดก็
อ๋อ
พอมายกกระถางก็ยิ่งทำให้ปวดปวดปวดด้านหลังอะค่ะเหมือนปวด
เริ่มปวดที่หลัง
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วทำไมถึงตัดสินใจทานดีบูน
ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้มันมันเราปวดมากเราทนไม่ไหวไงเวลาจะนอนลงไปเนี่ยมันต้องพยุงตัวแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเลื่อนตัวลงนอน
คือ
มันปวดปวดปวดด้านหลังปวดกระดูกอะค่ะ
หลังจากที่เรายกกระถางเข้าบ้านแล้วคือมีอาการ
ปวด
แล้ววันรุ่งขึ้นยังไงคะ
ก็นอนลำบาก
นอนลำบากจะลุกจะนั่งลำบากอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วหลังจากที่ทานดีบูนไปอะค่ะ
ก็เลยทานทานต่อเนื่องประมาณสองสัปดาห์
ทานต่อเนื่องเพียงแค่สองสัปดาห์นะคะแล้วอาการดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกอาการดีขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้วอาการที่เป็นเนี่ยมันมันช่วยได้เยอะเลยค่ะช่วยให้อาการดีขึ้น
คือมันถึงวัยอะเนาะปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้างลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ
และที่สำคัญคือเอ่อเริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อก
อ่าเริ่มมีอาการนิ้วล็อก
มีอาการนิ้วล็อก
ค่ะเป็นยังไงคะพี่นิ้วล็อกเนี่ย
นิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุด
ค่ะ
ถึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้าง
ค่ะ
แล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ยคือมันจะปวดปวดบางทีปวดร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยช่วยง้าง
อ๋อขนาดล็อกขนาดที่ว่าเอาออกเองไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อต้องให้ลูกมาช่วยง้าง
ให้ลูกมาช่วย
แล้วก็เจ็บถึงขนาดร้องไห้
เจ็บร้องไห้เลยแบบเมื่อก่อนนี้ที่คุณแม่เป็นนะเรายังว่าคุณแม่แบบแม่เวอร์อ่ะ
อ๋อเป็นเองเลยรู้เลย
เป็นเป็นเองเลยรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืมแล้วทำไมพี่ติ๊กถึงได้ทานดีบูนคะ
คุณนัชชาลีเนี่ยแนะนำ
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กลองสิเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยอะไรมันจะดีเราก็ไม่อยากเชื่อเข้ามาให้ก็ทิ้งไว้ก่อนยังไม่กิน
ค่ะ
แต่นี้มัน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 ปวดมากอะค่ะ
ค่ะ
มันมันเป็นมันเป็นค่อนข้างเยอะแล้วเขาบอกว่าพี่ติ๊กกินเลย
ค่ะ
กินลองกินดูลองกินดูถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดู
แล้วหลังจากทานไปเป็นยังไงคะ
ทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอะ
หายไปตอนไหน
ไม่รู้
อ่า
หายไปตอนไหนไม่รู้
หายไปตอนไหนซองแรกเป็นยังไง
ซองซองแรกก็ก็ฉีกซองแล้วก็ชงตามที่เขาบอกอะนะคะก็ดื่มง่ายคือทานไปได้สักสองวันสามวันอะการที่ เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อาการก๊อบแก๊บมัน
มันหายไป
มันหายไปมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะขับรถได้นานขึ้น
ขับรถได้นานขึ้นแล้วอาการที่นิ้วล็อกนี่ล่ะคะ
นิ้วล็อกรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันมันเวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวด
อ่า
มันไม่ปวด
มันก็คงยังล็อกอยู่แต่มันไม่ปวด
มันไม่ปวดมันไม่ปวด
แล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะ
พี่ทานไปสองกล่อง
สองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้ว
ค่ะ
อ๋อเพียงแค่สองกล่องเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้ว
ว่าขอบคุณขอบคุณดีบูน
ขอบคุณดีบูนแล้วรู้สึกประทับใจกับดีบูนมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรฝากเพื่อนๆเราไหมคะที่เขามีอาการเหมือนเราแล้วอยากจะแนะนำเขายังไงอะคะพี่
คือพี่ติ๊กเองอะนะคะก็อยากแนะนำเพื่อนๆให้ให้ลองพิสูจน์ให้ลองพิสูจน์นะบอกไปก็อาจจะไม่เชื่อเรายังไงคือเราก็ต้องทานเองลองกินเองสัมผัสกับตัวเองซึ่งตัวติ๊กเองเนี่ยก็คือทานแล้วมันได้ผลมันได้ผลจริง
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมไปด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบไปด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุความเสื่อมของอวัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายทูเมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัยดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูลตอบโจทย์ทุกปัญหากระดูกและข้ออย่ารอโทรเลย